Soft Thermage นี่รับรองได้ แค่เวลายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ หน้าฟูขึ้นเลยค่ะ ไม่เชื่อต้องมาลองดูนะคะ ดีจริงๆค่ะ มาม่าเป็นริ้วรอยเนี่ย ตรงหางตา แล้วตรงเนี้ยลูก เพราะเวลาแต่งหน้าแล้วเนี่ย ไปออกงานแล้วเวลายิ้มอะ ตรงอื่นยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่เวลายิ้มเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โห มันจะ ถ่ายรูปออกมามันไม่สวยเลยอะ รู้สึกเหมือนกับแบบเขาเอาเครื่องมานวดหน้าเราเหมือนกับมีอะไรมากระตุ้นให้เซลล์ข้างในมันตื่นความร้อนมันค่อยๆซึมเข้าไปซึมเข้าไป ข้างในมันจะร้อนเหมือนกับเซลล์ของเราอะเริ่มจะแบบชุ่มชื้นทำให้หน้าเราฟูขึ้นไม่เก็บหรอกค่ะ เพราะว่าเครื่องอะเขาจะค่อยๆเพิ่มความแรง สมมติขึ้น1 2 3เพราะคุณหมอที่นี่เขาจะมือเบา ถ้าเราเจ็บเราก็จะบอกเขาได้บอกคุณหมอได้นะคะว่าอุ้ยคุณหมอคะมันเริ่มจึ๊กๆคุณหมอเขาจะเบาเครื่องให้ แล้วที่นี่เขาจะมีการวัดอุณหภูมิด้วยว่า ขึ้นเท่าไหร่แล้วอะไรแล้วนะคะ คุณหมอก็จะรู้ว่า ขนาดนี้คือมันไม่ร้อนแล้ว ขนาดนี้คือร้อนขึ้นคุณหมอก็จะรู้นะว่าลูกค้าจะทนไม่ได้คุณหมอก็จะเบาลง อยากจะชวนเพื่อนๆที่อายุรุ่นเดียวกับพี่คนนี้นะคะ50-60 up ขึ้นไปเนี่ยจะต้องมีริ้วรอยอยู่แล้ว มาที่นี่ได้เลยค่ะ The Touch Soft Thermage นี่รับรองได้ไม่เชื่อต้องมาลองดูนะคะ ดีจริงๆค่ะ